วันนี้เป็น ผลการปฏิบัติ ร่วมกันระหว่าง กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับหน่วย แล้วก็ปปส แล้วก็หน่วยทางสรพ นะครับ และหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเป็นการขยายผล ของผู้ต้องหา ที่เราจับกุมได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขยายผลเครือข่ายนะครับ พบว่า มีกลุ่มที่เกี่ยวข้อง ที่เราได้ทำการจับกุมตั้งแต่วันที่เริ่มทำการจับกุมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มาเนี่ยนะครับมีอยู่สองกลุ่มนะครับ มีหมายจับทั้งหมด เก้าหมายนะครับซึ่งเป็นเครือข่าย แยกกันสองกลุ่มนะครับ มีการติดต่อ ซื้อขายยาเสพติด ในปัจจุบันเนี่ย ขยายโดยการใช้สื่อ โซเชียลนะครับ แล้วก็ใช้กลุ่ม การส่งยาส่งของ ใช้พวก รับจ้างนะครับไม่ว่าจะ เราไม่อยากละเอ่ยชื่อนะครับเป็นหลายหลายกลุ่มนะครับที่รับจ้างส่ง นะครับซึ่งเขาอาจจะทราบหรือไม่ทราบในเรื่องของการนำส่งสินค้าที่ผิดกฎหมายดังกล่าวนะครับ ขณะนี้เราได้ทำการยึดทรัพย์ ตรวจสอบยึดทรัพย์ได้เนี่ยหกสิบสี่ล้านนะครับและจะขยายผล ยึดทรัพย์ต่อไปในกลุ่มที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการติดต่อซื้อขาย ยาเสพติดดังกล่าวนะครับ
เรียนนะครับตั้งแต่เราตรวจสอบมาเนี่ยทั้งเข้าและออกเป็นร้อยล้าน
โอเคนะ เดี๋ยวต้องไปประชุม เอาคุณประชุมที่ไหน หลายไหมคันนี้หลายไหม
หลายครับนี่อันนี้ก็แต่งข้างในก็แต่งหมดเลย
สิ่ง
แสนแสนแสน
กลับเดี๋ยวติดมือ
ยัดยาได้เยอะหน่อยนะ โอเค
โอ้นี่เหลือเป็นแสนเลยนะเนี่ย
แค่แต่งก็หลายแสน
ท่อเลยไหม
ทั้งหมดเลย
ชาวบ้านอยู่แล้ว
มีซองอยู่